ม่วงพี่น้อง แม่ลาสิพากินตะ ม่วง เป็นโรคเบื่ออาหาร เป็นโรคเบื่ออาหาร กันพี่น้อง แซ่บ ครับนี่นะจ๊ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆพี่น้อง เมื่อคืนก็ฝนตก ร้อนอบ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มากินส้มบักม่วงนำ พริกก็บ่ได้ใส่พี่น้อง กินเผ็ดบ่ได้ หมอเพิ่นบ่ให้กินเผ็ดกินเค็ม สวัสดีเด้อสุผู้สุคน เฮงๆปังๆคือเก่าเด้อพี่ กินเผ็ดกินเค็มก็บ่ได้พี่น้อง เปลี่ยนแปลงตัวเอง ม่วงพี่น้อง แม่ลาสิพากินตะ ม่วง เอา สู้ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดคลิปก็ได้ สวัสดีเด้อสุผู้สุคน เฮงๆปังๆคือเก่าเด้อพี่ผู้สุคน กินอาหารบ่ได้พี่น้อง เบื่ออาหาร ก็จะกินได้แต่บัก ทายสุผู้สุคน ไปรับการฉายแสงมาก็เป็นโรคเบื่ออาหารพี่น้องผู้สุคน กินอาหารบ่ได้พี่น้อง เบื่ออาหาร ก็จะกินได้แต่บัก น้องเด้อ มากินส้มบักม่วงนำกัน แซ่บพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มากินส้มบักม่วงนำส้ม สวัสดีครับ กินส้มบักม่วงพี่น้อง หน้านี่ก็หน้าบักม่วงหลายเนาะจ้ะเนาะ เป็นโรคเบื่ออาหาร เป็นโรคเบื่ออาหารผู้ซุคน กินอาหารบ่ได้พี่น้อง เบื่ออาหาร ก็จะกินได้แต่บัก ทายซุผู้ซุคน ไปรับการฉายแสงมาก็เป็นโรคเบื่ออาหารพี่น้อง สวัสดีทักทาย สวัสดีทักทายมา เอา สู้ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดคลิปก็ได้ เอา สู้ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดคลิปก็ได้ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เป็นเรื่องของกินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กินคือเก่าพี่น้องกินบักม่วง อาหารช่วงนี้ก็จะเป็นรสเปรี้ยวๆพี่น้อง อาหารช่วงนี้ก็จะเป็นรสเปรี้ยวๆพี่น้อง บักม่วงพี่น้อง แม่ลาสิพากินตะ ม่วงอ่า หลังจาก ไปหาหมอมาพี่น้อง พริกก็บ่ได้ใส่พี่น้อง กินเผ็ดบ่ได้ หมอเพิ่นบ่ให้กินเผ็ดกินเค็ม สวัสดีทักทาย บักม่วงพี่น้อง แม่ลาสิพากินตะ ม่วง หลังจาก ไปหาหมอมาพี่น้อง อ่า ผู้สุคน กินอาหารบ่ได้พี่น้อง เบื่ออาหาร ก็จะกินได้แต่บัก กันพี่น้อง แซ่บ ครับนี่นะจ๊ะ เป็นโรคเบื่ออาหาร เป็นโรคเบื่ออาหาร กินส้มบักม่วงพี่น้อง หน้านี้ก็หน้าบักม่วงหลายเนาะจ้ะเนาะ ทายสุผู้สุคน ไปรับการฉายแสงมาก็เป็นโรคเบื่ออาหารพี่น้อง กินเผ็ดกินเค็มก็บ่ได้พี่น้อง เปลี่ยนแปลงตัวเอง น้องเด้อ มากินส้มบักม่วงนำกัน แซ่บพี่น้อง น้องเด้อ มากินส้มบักม่วงนำกัน แซ่บพี่น้อง กันพี่น้อง แซ่บ ครับนี่นะจ๊ะน้องเด้อ มากินส้มบักม่วงนำกัน แซ่บพี่น้อง น้องเด้อ มากินส้มบักม่วงนำกัน แซ่บพี่น้อง สวัสดีทักทาย